สวัสดีครับอยู่กับ Toon InnoSenTz นะฮะวันนี้ก็ คอนเทนต์ เห็นเจ้ารถ2คันนี้ก็คือ ซ้ายมือ NSR 150 SP นะฮะ ส่วนทางนี้จะเป็น Yamaha TZR 150R ซึ่งตัวนี้จะเป็น TZR โฉมสุดท้ายละ เพราะว่ามันเป็น ไฟท้ายกลม2ดวงนะฮะตัวแรกมันจะเป็น เขาเรียกว่าไฟท้ายตูดเป็ด มาเรามาเปรียบเทียบกันเอาราคาหน้าร้านก่อนเลยขายของก่อนเลย ตัว TZR เปิดราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ ส่วน N-Pro จะอยู่ที่ 62,000 บาทโอเค มาดูความแตกต่างกัน มันเป็นรถสีแดงเหมือนกันนะครับโอเคจบเอ้ย ตัวเนี้ย ตามสเปคนะฮะเจ้า N-Pro จะเป็น รถสปอร์ตเลย คำว่าสปอร์ตนี่ก็คือแบบ ถ้านั่งถ้าขับอ่ะมันจะคล้ายๆแนวสนาม มีเกียร์โยง position การขับที่ เอาง่ายๆเข้าโค้งง่ายอ่ะก็คือเวลาขับแล้วมันจะเมื่อยมือหน่อยแต่ในส่วนของ TZR จะเป็น คล้ายๆกับ Touring Sport นะฮะเพราะว่าองศาแฮนด์มีการยกขึ้นมาส่วน องศาเบาะกับพักเท้าเนี่ย ของ TZR มันจะเวลานั่งอ่ะ เข่าเราจะหนีบเยอะกว่า N-Pro นะฮะ ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร เพราะว่า ระยะพักเท้า กับเบาะเนี่ยมันค่อนข้างจะแคบ กว่าเจ้า N-Pro ทำไปทำมา TZR ขับแล้วเมื่อยกว่า N-Pro อีกเอ๊ะงงไหม นะครับ เรื่องถ้าขับ เบาะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วแฮนด์อยู่ตรงนี้ เวลาเรานั่งอ่ะตัว TZR แฮนด์มันจะเขาเรียกว่าแฮนด์มันจะโน้มไปหน้ามากกว่า N-Pro นะN-Pro มันเหมือนเราจะจับแค่ตรงนี้ แล้วด้วยผมส่วนสูงประมาณ 175 นะฮะ เวลาขับ แล้วเราต้องโน้มไปหน้าเหมือนเราขับบิ๊กไบค์อ่ะก็คือมันจะทำให้หลังเรา คู้อ่ะเวลาขับเพราะว่าเราต้องโน้มตัวไปหน้าเพื่อจะจับแฮนด์ แต่ของ N-Pro มันไม่ใช่ฮะ นี่ ก็คือเรานั่งแทบจะหลังตรงได้เลย นะประมาณนั้น เนี่ยดูจากถังน้ำมันถัง TZR นี้ค่อนข้างจะยาวกว่า N-Pro นะฮะโอเค นี่เรื่อง position การขับผมจบแค่นี้ก่อนแล้วกันเรื่องเบาะคนซ้อน TZR นั่งสบายกว่าแน่นอนฮะเพราะว่าเป็นเบาะตอนเดียว ระนาบเดียวกับคนขับเลย จับท้ายก็อันเบลิ่ม โอเคมารีวิวเรื่องเครื่องยนต์นะฮะ TZR จะเป็นระบบวาล์วไฟฟ้าเหมือน N-Pro เหมือนกัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันจะมีเสียงเช็ควาล์ว แอดแอดแอด นี่ แอดแอดปกติมันจะดังแค่2รอบฮะเดี๋ยวผมเปิดใหม่ รอรถผ่านก่อน สับลอย 1 2โอเคถ้าอยากให้มันดัง3รอบเราเปิด แอด1ปิด แล้วก็เปิดโชว์แอดแอดแอด มา ฟังเสียงก่อนนะฮะ นี่คือเสียงท่อเดิมนะ ของ Yamaha TZR ปลายท่อเขาสามารถแกะออกมาได้จะเห็นว่ามันจะมีน็อตอยู่3ตัว แกะออกมาทำไส้ท่อได้ มาฟังเสียงวาล์วเปิดกัน ผมนั่งอยู่ตรงนี้เบิ้ลยังหูอื้อเลยฮะ ดังมาถึงแก้วหูเลย โอเค ระบบวาล์วเป็นวาล์วไฟฟ้าเหมือน NSR นะฮะ แต่การทำงาน จะมีองศาการเปิดที่ใกล้เคียงกันนั่นแหละก็คือรอบสูง ไอเสียยกขึ้น ประมาณนี้ ดูเสียง Honda จะเงียบเกินไปหรือเปล่า ต้องเรียกว่าแทบไม่ได้ยินเลยนี่ถ้าเดินออกห่างจากรถสัก5 เมตรก็ไม่ได้ยินเสียงท่อแล้ว ท่อเดิมเหมือนกันนะฮะ ควันเยอะหน่อยจอดนาน โอ้เย่ ในเรื่องของลูกสูบ ตัว N-Pro มันจะมีความพิเศษกว่าเพราะว่า ตัวเสื้อสูบลูกสูบตามสเปคเดิมๆนะฮะเขาจะเคลือบสารพวก ลูกสูบเคลือบอะโนไดซ์เสื้อสูบเคลือบสารนิกเกิลดีบุกอะไรเนี่ยสักอย่าง ตัวนี้คอนเทนต์ผมทำไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันในคลิปหน้านะฮะ ส่วนเจ้า TZR ตัว TZR รู้สึกจะเป็นเสื้อเหล็กอยู่นะฮะจะเป็นเสื้อไม่มีปลอกในตัว TZM หรือเปล่าอันนี้ ใครมีข้อมูล รบกวนด้วยนะครับ FC ผมสาย Honda Yamaha ยังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าลูกสูบก็59มิลเหมือนกันอุ๊ยอะไรนะ ระยะชักก็ ใกล้เคียงกันนะ 54.5 ประมาณนี้เพราะพื้นฐานลูกสูบมัน59มิลเหมือนกันตัว TZR จะเป็นไอเสียแบบ ไหนเนี่ยโอ้โหผมไม่ได้เตรียมข้อมูลก่อนทำคลิปเลย ถ้าเป็น TZM นะฮะมันจะเป็นไอเสียแบบ3รู port หลัก1 port port ข้าง2 port แต่ในตัว TZR 150R ที่ออกมาพร้อมๆกับ TZM นะฮะ เป็นยุคท้ายๆของ Yamaha แล้วผมไม่มั่นใจว่าตัว R เนี่ย เป็นไอเสีย3 port แล้วยังหรือว่าเป็นไอเสีย port เดียวแบบตัวแรกอยู่ แต่ของ N-Pro จะเป็นไอเสีย2 port คู่ หน้าตาเหมือนลิ้นปีกผีเสื้อเหมือนไฟหน้ามันนะฮะแต่ว่ากลับหัวปึ๊บพอกลับหัวก็จะกลายเป็น port ไอเสียเลยแน่ แช่ ที่แตกต่างกันอีก โช้คหน้า TZR ให้โช้ค33 มิลมานะฮะ โช้คหน้า telescopic 33 มิล ส่วนในตัวของ N-Pro จะได้ 35 มิลนี่ ประมาณนี้ฮะ ความแตกต่างแค่ 2 มิลเองฮะ ดูไปดูมาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก แต่โช้ค N-Pro ใหญ่กว่า โอเค ส่วนในชุด swing arm นี่ก็ N-Pro สมชื่อเลยก็เป็น Pro Arm เนี่ย swing arm แขนเดียว single side swing arm ถามว่ามันดียังไง จริงๆ ถ้าขับใช้งานในเมืองมันก็ เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> แต่ถ้าตามตำนานแล้ววิศวกรบอกว่าเวลาเราเข้าโค้งแรงๆในสนามอ่ะ ตัว arm มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเหมือนมันจะส่ายอย่างเงี้ย แล้วเวลาเข้าโค้งซ้ายใช่ไหมท้ายเราจะไปอย่างเงี้ย ท้ายเราจะแบบเอียงอย่างนี้ เพราะว่า swing arm มันรับแรงบิดจากการเอียงรถใช่ไหมมันจะทำให้แบบ มันเข้าโค้งง่ายอะไรมันก็ง่าย ประมาณนี้ฮะแต่ผมเห็นใน MotoGP เขาก็ใช้ arm คู่กันหมดเลย ทำไมเขาไม่ใช้ Pro Arm กันเนาะอันนี้สงสัยจริงๆ โอเคไม่พูดมากเดี๋ยว ดราม่า นี่ ตัว TZR ก็จะเป็น swing arm เหล็กนะฮะ เหล็กบางๆเลย เนี่ยโครงเขาก็บางๆเหมือนกันนี่ ที่เห็นหลักๆก็คือ โครงของ VF เอ้ย TZR เล็กกระจึงหนึ่ง เนี่ย กระจึงหนึ่งจริงๆโอ้ข้อนิ้วผมอะ มาเทียบกับ N-Pro แบบ ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง โอ้โหแต่ด้วยเรื่องน้ำหนักตัว TZR ชนะขาดนะฮะ เรื่องความแรงเอารีวิวเรื่องความแรงกัน ถ้าพูดถึงความสะใจ ผมให้ TZR 100% เลยเรื่องความสะใจแบบ 1 2 3โอ้โหรถแบบหน้าเบามากลอยกันง่ายๆเลยเวลาสับเกียร์2เกียร์3แบบนี้โอ้โหระบบคลัตช์ มันดีอะสปริงคลัตช์6ตัวแบบ N-Pro กี่ตัวนะ N-Pro 4ตัว ไอ้เจ้านี่6ตัวโอ้โหแผ่นคลัตช์6แผ่น เวลาขับสะใจกว่ามาก เนี่ย แต่ถ้าเป็นในนี่มันก็ สไตล์ Honda นะ แบบตามสเปคแบบ ลูกยางย้ำคลัตช์3ระดับ3ระดับนุ่มนวลเปลี่ยนเกียร์แบบไร้รอยต่อโอ้โหสไตล์ผู้ดีเลยแต่รถมันทรงแบบ ทรงมาดุมากอะแต่เครื่องนี้เขาออกแบบมาให้เป็นผู้ดีดูจากท่อก็ได้ท่ออันเบิ่มเสียงนี่แทบไม่ได้ยิน เรื่องความเร็วปลายนะฮะ อันนี้ไม่เคยลองจริงๆ แต่ N-Pro ผมเคยกด N-Pro ที่สายเซาเทิร์นสุราษฎร์ธานีนะฮะรถเดิมๆยางหน้า110ยางหลัง104หน้าไมค์ก็มีที่200คันเร่งในมือยังเหลือ แล้วรถใส่ท่อเดิมด้วยสเตอร์14 40เดิมๆ แต่ของ TZR นี้ ตอนที่ผมไปออกทริปครั้งล่าสุดเลย ผมขับ GSX S750 นะฮะ มันมี TZR ในตำนานของเกาะภูเก็ตอยู่คันหนึ่งของโกแดง สายเซาเทิร์นพังงา ผมกด 750 ไปประมาณ 220 เพื่อที่จะเทียบข้างกับ TZR 150 โอ้โห คิดดู ว่ามันวิ่งขนาดไหน แต่ว่าคันนั้นก็ไม่เดิมนะฮะ น่าจะจัดเต็มอ่ะ นะเรื่องความแรง TZR เรายังพอเห็นในสนาม drag บ้างนะฮะ แต่ N-Pro นี่คือ ไม่เห็นเลย จะเห็นแต่ในสนาม circuit แต่พออยู่ในสนาม circuit แล้ว เราก็จะไม่เห็น TZR เหมือนกัน อันนี้คือ มันไปกันไม่ได้หรือยังไง <laughs> หรือว่าเมื่อก่อนตอนเขาแข่งสมัย 10 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วอ่ะ หรือว่าเขาเอาไปแข่งกัน เพราะสมัยนั้นผมยังคานอยู่เลยเอาง่ายๆ ตอนที่เขาแข่งแบบสนาม Thailand Circuit อ่ะ ตอนนั้นมันมี TZR ลงไปวิ่ง circuit ด้วยไหมฮะ ใครรู้ก็ ตอบผมหน่อย ขนาด TZM ยังไม่เห็นเลย TZM เราจะไปเห็นในช่วง ของมาเลเขาชอบใช้กัน ใช่ไหม โอเค งั้น วันนี้คอนเทนต์ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ ต้องขออภัยที่พูด ติดติดขัดขัดๆด้วย เพราะว่า ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว เพราะว่า งานหน้าร้านนี่มันช่างรุมเร้าจิตใจจริง ๆ ยิ่งเจ้าสี่สูบเรียงคันนี้ โอ้โห แก้กัน 5 วัน ไม่ติดอีกแล้ว โอ้ย จะส่งงานอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห นี่ ไม่จริงจริงอย่ามาแย้มเลย Super Four สี่สูบรุ่นเก่าเนี่ย โอ้โห เจ็บหัวอีกแล้ว เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้ส่งงาน โอเค งั้นนี่วันนี้ฝากกันไว้แค่นี้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหญ่คือติดเครื่องทุกคันในร้านนะ คิดแล้วก็ปวดหัว ชาวบ้านจะแจ้งว่าไฟไหม้หรือเปล่า โอเค ไปแล้วครับสวัสดีครับ